สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าพรอยู่ที่วัดในกลางนะคะ วัดในกลางนี่อยู่ตำบลบ้านแหลมนะคะ ทุกคนอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ทุกคน บริเวณวัดจะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนคะเรา ผ่านมาเราเห็น มีอยู่ว่าข้างในวัดเนี่ย บริเวณวัดเนี่ยเข้าทางนี้ได้ไหมไอ้น้องพี่เดินเข้าไปทางนี้ได้ปะ อ่ะ พอดีเราเห็นมี ไม่รู้ว่า ป้าพรมีความรู้สึกว่า ไปทางไหนได้ล่ะ ทางนี้ใช่ปะ ไปทางนี้ใช่ปะมีหมาเปล่าเนี่ย <laughs> เดินมาแบบโอ้โหเจ้าถิ่นมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะ บริเวณวัดเขาเดินไปทางไหนกันก็ไม่รู้เราก็เดินมาทางนี้แหละ จริงๆแล้วเขาเดินริมถนนได้นะทุกคน <laughs> แต่ว่า เราก็เดินเลาะเลยเอาแล้วมันไปโผล่ทางไหนได้ล่ะเนี่ย โอ้โถมันก็ต้องมาโผล่นี่อยู่ดีแหละทุกคนโผล่เนี่ยถนนเนี่ย อยู่ตรงกันข้ามกับอะไรนะ โรงเรียนปะ โรงเรียนแหละ นี่ เดี๋ยวมาให้ดู มีไก่ตัวใหญ่มาก นี่ ไก่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ แล้วก็ข้างใน เดี๋ยวนะคะ คนเดี๋ยวเราพาเดินตรงนี้ก่อน นี่ ก็จะเป็นองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่า นะคะ นี่ ใช่ นี่ค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสิน จะอยู่บนนี้นะคะทุกคน โอ้เราก็เดินมาตัวเปล่าเลยเนาะ นี่สมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็ บริเวณรอบข้างก็จะมีไก่นะคะ มีไก่ใครผ่านมานะคะ อยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนวัดในกลางนะคะ ทุกคน โรงเรียนวัดในกลางก็มีบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มาไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากสินได้นะคะ นี่บริเวณมันประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ อยู่ที่วัดในกลางนะคะ วิ่งมานี่ติดถนนเลยนะทุกคน วิ่งมาแล้วแบบว่าอยู่ติดถนนเลยอ่ะ แล้วก็พรขอถ่ายฉากทอดด้วย เนี่ยค่ะ วัดในกลางนะคะ อยู่ที่บ้านแหลม จังหวัด เพชรบุรีนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็มา บริเวณจุดนี้ก็จะเป็น พระนะคะ ก็ผ่านมาเห็นแบบว่า เอ้ย มีพระ แบบว่า นี่ อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าตากสินนี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีพระ ก็พระหลวงพ่อสุโขทัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลวงพ่อเทวฤทธิ์นะ อันนี้เป็นหลวงปู่โตแน่เลย นะคะ สมเด็จพุทธาจารย์โต หลวงพ่อทองนะคะ มีองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่กราบไหว้ได้นะคะทุกคน หลวงพ่อคะ พอดีหนูขอสอบถามหน่อยว่า ทำไมตรงนี้ถึงได้มีองค์พระเจ้าตากสินนะคะ
อ๋อคือว่า ตามประวัติแล้วเนี่ย ตอน สมัยเกิดเขาเรียกว่า เกิดภัยสงคราม
อือฮึ
ท่านได้พาพระมารดา หรือ แม่พระเจ้าตากเนี่ย
อ๋อ
มาหลบภัยที่บ้านแหลมก็คือเรือนไทยทางด้านหลังนี้ อ่า
ด้านหลังมีเรือนอีกเลยคะ
อ่าฮะ
อ๋อพระเจ้าตากสินพาแม่มาหลบภัย
อ่า อ่า
อ๋อที่วัดนี้ก็คือด้านหลังของวัด
อ่าฮะ ครับ
ตรงนั้นมันมีที่จอดรถอยู่ไปอีกเหรอคะ
เนี่ยหลังนี้ครับหลังเรือนไทยหลังไม้เนี่ย
อ๋อเรือนไทยหลังไม้โอเคเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปอ๋อพระเจ้าตากสิน
หลังใหญ่เนี่ยครับ ก็คือศาลาไม่ได้เปิดไว้
อ๋อเดี๋ยว
แต่ถ้าจะไปเข้าไปชมเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ได้
ไม่ไม่ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวหนูถ่ายข้างนอกก็ได้
ก็คือว่า ได้พา แม่มาหลบภัยที่บ้านแหลมก่อนที่ท่านจะไปเมืองจันทร์
อ๋อพาแม่มาหลบภัยที่บ้านแหลมนี้ก่อนที่จะไปเมืองจันทร์
เพราะเป็นบ้านเกิดของแม่
เป็นบ้านเกิดของแม่อยู่ที่เมืองจันทร์นะใช่ไหมคะ
ครับ เป็นบ้านเกิดของแม่คือที่บ้านแหลมนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อบ้านแหลมคือบ้านเกิดของแม่อื
คือ อ่าที่จะไปเมืองจันทร์คือว่าตอนนั้นน่ะมีข้าศึกพม่าเนี่ยได้โอบล้อมไปหมดแล้ว
มเอาแม่ อืม อืม
คือต้องตีฝ่าปงล้อมไปที่เมืองจันทร์ ไปยึดเมืองจันทร์ได้แล้วก็ยึดได้ทั้งหมด
อ๋อ
ยึดตอน ค่ายทหารพม่า แตกสลาย
อ๋อ
แตกคือเหมือนกับว่าแตกสลายหมด ก็คือได้ยึดที่นั่นยึดที่เมืองจันทร์ได้แล้วก็ยึดได้ทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อ
ที่ตามประวัติที่เขาเล่าขานกัน
ค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้ทำไมมีสมเด็จพระเจ้าตากสินทีแรกผ่านมาเห็นมีไก่นึกว่าพระนเรศวร
อ่ะ ครับผม
<laughs> อ๋อพระเจ้าตากสินก็ทรงโปรดไก่เหมือนกันเหรอคะ
ก
หรือว่ายังไง
็ มันประวัติมันก็เรียกว่ามั
ไม่ชัดเจนหรือว่ายังไงมันหลายอย่าง
นหลายอย่างนะ บางประวัติก็คือว่า ท่าน เหมือนกับว่าด้วยความเมตตา เหมือนกับว่าท่านเลี้ยงเหมือนกับว่าพอเหมือนกับว่าไก่
อืม
ไก่เนี่ยคือเหมือนกับว่าบาดเจ็บ ลักษณะคือท่านไม่ได้ตีนะ
อ๋อ
เหมือนกับว่าไก่ที่บาดเจ็บแล้วคือว่ามันเหมือนทุกชีวิตเนี่ย พอ พอไก่ดีขึ้นแล้วท่านก็ปล่อยประมาณนั้น
อ๋อไก่บาดเจ็บมาก็เลยช่วยรักษา
ประมาณนั้นครับ
แล้วเวลาดีขึ้นก็ปล่อยไก่ไปอ๋อ
ครับผม
อ๋อโอเค
ครับ
โอเคได้ <chuckles> พอดีหนูก็มาแต่ตัวไม่ได้หิ้วกระเป๋ามาเลยขอบคุณนะคะ
มันก็ประวัติมันก็หลายอย่าง
<chuckles> เออ
คืออย่างที่ว่าที่วัดในกลางมีพระเจ้าตากคือว่าท่านเสด็จพาแม่มาหลบภัยที่บ้านแหลมคือในตอนนั้นเนี่ย
อืม
ท่านแม่ท่านจะตามไปด้วย
แต่ไม่ให้ไป
คือ ครับ
อืมกลัวมีอันตราย
เหมือนกับว่า มีแม่อยู่คนเดียวก็ไม่อยากจะเสียแม่ประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คือยอมเหนื่อยคนเดียวประมาณว่าคือไม่อยากให้แม่มาเหนื่อยด้วยประมาณนั้นครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็เลยพาแม่มาหลบภัยที่นี่
อ่าอ่า
แล้วพระเจ้าตากสินก็ทรงไปกับพวกทหารอย่างนี้อ๋ออ๋อโอเค
อ่า ครับ
ได้ได้ขอบคุณนะคะเรือนไทยอยู่ตรงหลังนี้ใช่ไหมคะ
ด้านหลังเนี่ยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปนะ
ครับ จะถ่ายรอบๆชมรอบๆก็ได้
เออได้ครับ <laughs> โอเคอันเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเรือนไทยที่
ครับผม ครับ
หลวงพ่อเขาบอกว่าพระนเรศวรพระเจ้าตากสินทรงพาแม่มาหลบภัยนั้นอ๋อเรือนไทยเรือนนี้เดี๋ยวโอเคก็คือเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงมี สมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ที่วัดบ้านแหลมอ๋อประวัติเป็นอย่างนี้นั่นเอง นะคะอ๋อเรือนไทยเรือนนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้เปิดนะคะหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะชมเงี้ยก็เปิดได้แต่ว่าคงไม่รบกวนนะคะเพราะว่ากว่าเราจะกลับบ้านอีกโอเคนี่เรือนไทยเรือนนี้เลยนะคะนี่เรือนไทยเรือนนี้ที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ พาแม่มาหลบภัยนะคะพาแม่มาหลบภัยที่นี่นะคะทุกคน นี่ เรือนไทยใหญ่มากทุกคนนี่เรือนไทยที่ เพราะว่าแม่ของพระเจ้าตากสินเป็นคนบ้านแหลมนะคะแล้วก็เลยพามาหลบภัยที่นี่คือมาหลบภัยอยู่ที่เรือนไทยหลังนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูเนี่ยเขาก็สามารถเปิดให้เรา ดูได้แต่ว่า คงไม่รบกวนหลวงพ่อหรอกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นปิดไว้อย่างนี้นะคะ ปิดไว้ใส่ก่อน ใส่กุญแจเรียบร้อยโอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนถ้าเกิดว่ายังไงแล้วเนี่ย ทุกคนผ่านมานะคะลองมากราบไหว้นะคะกราบไหว้แล้วก็กราบไหว้พระเจ้าตากสินแล้วก็ ชมบริเวณวัดได้นะคะวัดในกลางวัดในกลางนี่ก็กว้างอยู่นะคะทุกคนเนี่ยกว้างมากนะคะ กว้างมากเลยอ่ะ บริเวณวัดกว้างขวางมากมายเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยแล้วก็เนี่ยลานจอดรถนะคะทุกคนลานจอดรถเขาก็จะกว้างๆแบบนี้เลยเนี่ยกว้างใหญ่มากนะคะโอเคก็จะประมาณนี้แหละ พาชมวัดในกลางนะคะโอเคเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้อ้ออย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊าย